สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอีฟนะครับ
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวโอ๊ตสอนหลายคน คราวที่แล้วได้สัมภาษณ์ไหมหรือครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ได้ <laughs> ได้สัมภาษณ์ไปแล้วอาจารย์
สัมภาษณ์ไปแล้วเนอะ อาจจะมันคนละหัวข้อกันถูกป่ะวันนี้ ถูกป่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถามหน่อยครับ วันนี้เราคุยจริงๆหลักๆอ่ะ มันคือเรื่อง keyword
อืมค่ะ
นะครับ ขอเอา keyword ก่อนแล้วกัน แต่ก่อนเข้า keyword ครับ ถามหน่อยฮะ เพราะว่าหลายๆคนบางทีอ่ะ เขายังไม่เข้าใจ Skype เหมือนเหมือนคราวที่แล้วเลย ผมถามหน่อยว่า
อืม
ครั้งแรกพอโอ๊ตบอก Skype สั้นๆเลยเป็นยังไง ครั้งแรกความรู้สึก
ก็แค่กังวลแหละว่ามันจะเหมือนสอนจริงๆหรือเปล่า
อืม แต่โอ๊ตก็บอกว่าไม่ต่างอะไรจากนั่งข้างๆกันเลย
อืม ใช่ค่ะ ดีกว่าด้วยค่ะ
ทำไมมันดีกว่ายังไง
ดีกว่าเพราะว่าเสียงชัดแล้วก็เราก็เห็นจอกันหมดเลย
ซึ่งกันและกัน ใช่ไหม
ใช่ เห็นจอกันหมดค่ะ
โอ๊ตบอกว่าขอดูหน้าจอคุณอีฟ คุณอีฟก็แชร์หน้าจอมา โอ๊ตบอกเดี๋ยวสลับหน้าจอโอ๊ตไป
ใช่
มันมันเหมือนเรานั่งข้างกันไหม
ง่ายกว่าอีก
เออ
ถ้านั่งข้างมันต้องมาหมุนจออะไรอย่างนี้ไหม
อ่าอ๋อไม่
อันนี้มันก็คือง่ายกว่าอีก
อันนี้ไม่ต้องหมุนจอด้วย และที่สำคัญครับ มันอัดวิดีโอให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
คุณอีฟสามารถไปทบทวนไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยดูซ้ำๆๆๆให้มันเข้าหัวได้ไหม
ได้ค่ะ ดีดีกว่าค่ะ
ใช่ไหม ถ้านั่งข้างกันเราคงไม่ได้อัดคลิปวิดีโอปะ
ใช่
เออ นี่แหละ เพราะฉะนั้น อ่ะ สุดท้ายพอเราได้สัมผัสจริงๆที่โอ๊ตบอกดีนะ ลองดูโทษจากตอนแรกที่แบบมันจะรู้เรื่องไหมตอนนี้เป็นยังไงแล้วสกายฉันรู้สึกเป็นยังไงบ้าง สั้นๆ
ก็โอเคค่ะ ก็ดีดีกว่า ดีกว่าเจอกันอีกอ่ะ
เออ นั่นแหละ อ่ะ เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง keyword
ค่ะ
โอ๊ตถามหน่อยก่อน ก่อน ก่อนเรียนก่อนคุยกัน ความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่อง keyword คิดไว้แค่ไหน ความคาดหวังก่อน ความคาดหวังก่อนเรียน
คิดว่ามันน่าจะยากอะ
อืม มันน่าจะยาก
คิดว่าคิดว่ามันน่าจะยากแล้วแบบโหแล้วเราจะทำยังไงเราจะขายได้ไหมเราจะหาคำไหนมาขายดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า โอ๊ตเริ่มต้นให้คุณเอาสินค้าของคุณเองก่อน
คิดว่ามันน่าจะยาก
แล้วก็ลุยเรื่อง long tail keyword อ่ะ ที่หนึ่ง สมัยก่อนเคยคิดถึงคำว่า long tail keyword ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่เคยได้ยินแวบๆไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคยคิด
หรือไม่เคยเลย
เคยได้ยินไหม เคยได้ยิน Long Tail Keyword ค่ะ
อ่า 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 แล้ววันนี้พอโอ๊ตให้สัมผัสจริงๆอะถามว่า long tail keyword ดียังไงครับ บอกเพื่อนๆหน่อย
ก็คือมันทำให้เรา มันทำให้เราได้ดัก ดักทุกๆคำที่ลูกค้าจะ search เรา ทำให้เรามีโอกาสในการที่จะขายได้มากกว่า
อยู่นะ
keyword
long tail keyword ดักทุกคำ
อืม
จะถามว่ามันก็ใช่แต่จริงๆหลักของมันเนี่ย long tail keyword อะ
อืม
ยิ่งคำยาวคู่แข่งยิ่งเป็นไง
ยิ่งตัดคู่แข่งไปเยอะค่ะ
เออ ไอตัวนี้สำคัญ หลายคนมันชอบถามว่าไงคุณ คุณโอ๊ตอยากขึ้นหน้าแรก อยากขึ้นข้างบน อยากให้คน search เจอเร็วๆ long tail keyword ทำได้ไหม
อืม ได้ค่ะ
เออ แล้วเราต้องเก่งภาษาอังกฤษมากมายไหมเพื่อคิด long tail keyword
<chuckles> ต้องนิดนึงแต่ไม่ต้องเก่งมากไม่ไม่ต้องเก่งมากก็ได้
แค่พิมพ์เองมันก็ guideline ให้แล้วนะ ใช่ไหม
ค่ะ
อืม ต่อมา Keyword Planner ครับ ดียังไงครับ เครื่องมือตัวนี้
ก็คือทำให้เราได้สามารถค้นหาได้ว่าเทรนด์ของสินค้าไหนที่เราเล็งเอาไว้ แล้วเราอยากรู้ว่ามันมีคนต้องการหรือมีคนแบบอยากจะหาซื้อใน
อืมอืม
Google เยอะหรือเปล่า
หรือมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ขาขึ้นขาลงมันช่วยเราไหม
ใช่ค่ะ ช่วยช่วยได้เลยค่ะ
มันมันพอพอเป็นขาขึ้นขาลงเนี่ย มันอย่างน้อยอ่ะคุณว่าบางครั้งอ่ะมันอาจจะ save เงินคุณได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าเพราะเพราะว่าบางทีสมมุติว่าเราคิดว่าตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะทำไมถึง save เงินคุณ
เราคิดว่ามันต้องต้องต้องโอเคแน่ๆ
อ๋อใจกูมาละธุรกิจนี้แม่งดีแน่ๆถูกไหม
แต่พอเรา ใช่ใช
แล้วพอเรามาดูกราฟจริงๆว่าคำคำนี้ธุรกิจนี้คน
่
search ใน Google เป็นยังไง ไม่แน่ไอสิ่งที่เราคิดมันอาจจะเป็นยังไงคุณ
อืม อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ อาจจะไม่มีคน
เออ
search เลยหรือว่า search น้อยก็ได้ค่ะ
เออ หรือเป็นขาลงได้ไหม
ได้เห็นเทรนด์ของมันเลย
เออ ถูกไหม อันนั้นก็คือเทรนด์ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าหลายๆคนชอบถามไง
ค่ะ
เออ ไอ้ที่เราอยากทำเนี่ย เทรนด์มันเป็นยังไง ไม่ต้องถามใครอ่ะ ถ้าคุณมีเครื่องมือจบ
อืม ใช่จริง
อืม ไม่ต้องไปถามใคร ถึงถามไปความเห็นของเขาอาจจะผิดก็ได้
ค่ะ
ถูกไหม อีกเรื่องนึงผมบอกว่าไอ้
ค่ะ
long tail อ่ะ มันช่วยอย่างนึง แต่ keyword อ่ะ มันช่วยอย่างนึง
อืม
ที่ผมบอกไง long tail มันจะถ้ามาก็ touch back รัวๆเลย
ค่ะ
ผมเลยบอก เฮ้ย เราต้อง mix เว้ย อย่างน้อยถ้าเรามี keyword planner มาช่วย ผสมกับ long tail โอ้โห
อืม
เป็นไงประสิทธิภาพการทำ keyword เราก็จะยิ่งเป็นไงคุณ มันจะได้คำใหม่ๆอ่ะ มันดีไหมถ้าเกิดเราผสมเป็นอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ ดีค่ะ ดีมาก เพราะว่ามันจะมีคำที่ใกล้เคียงกัน หรือว่าเป็นคำที่ความหมายเหมือนใกล้กันมากๆ ความหมายเหมือนกัน
ใช่ แล้วบางทีเราก็ลืมนึก
ให้เรา
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไอ้ keyword planner จะช่วยได้
ค่ะ
อืม แต่ตัวอีกตัวหนึ่ง long tail ก็ช่วย แต่พอเราได้คำใหม่เราก็ไปต่อยอด long tail อีกได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เออ อันนี้เหนือความคาดหมาย ลิงก์ที่ผมพูดเสมอในคลิป ถ้าเกิดตามคลิปผมคุณน่าจะได้ยินว่า ลิงก์ไอเดีย ลิงก์สินค้า สมัยก่อนคิดว่าเคยแต่ได้ยิน อาจจะเคยฟังบ้าง แต่แบบมันจะมาต้นคลิปแบบวันนี้ผมเปิดเครื่องมือหาของขายดี
<chuckles>
<laughs>
ใช่ คือคือเมื่อก่อนได้ยินได้ยินแบบ
อ่ะใช่ไหมถ้าเกิดตามคลิปผมอ่ะ
แล้วก็แล้วเขาแล้วก็แบบเขาคุยอะไรกันอืม
ต้นคลิป ต้นคลิปโอ๊ตจะพูดเลย อ่ะวันนี้เราเปิดเครื่องมือขายดี เจออะไรบ้าง เจออะไรบ้าง ตอนนั้นเก็ตไหม
ก็คิดว่าเขาคุยอะไรกัน เราไม่รู้เรื่องอะ
อืม เพราะว่ามันไม่เห็นภาพ เปิดภาพก็ไม่ได้อีกอะ พูดตรงๆ จะให้เปิดก็ไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
สุก็ต้องพูดได้แค่ว่า
<coughs> ค่ะ
วันนี้เปิดเครื่องมือขายดี อ่ะ สัมผัสแล้วเป็นยังไงเครื่องมือขายดีของโอ๊ต
อืม ก็เพิ่งเห็นภาพวันนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ช่วยในการที่จะแบบหาไอเดียสินค้าได้แบบมาขายเลย รู้ รู้เลยว่าแบบ เฮ้ย อันนี้เราเคยเห็นที่ไหน เราจะเอาอะไรมาขายดี อย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือเหมือนประมาณว่า มันอาจจะมีของบางอย่างแหละ ที่มันอาจจะขายได้ eBay แต่คุณเหมือนเมื่อก่อนคุณก็เดินผ่าน
อืม อืม ค่ะ
เดินผ่าน เมื่อกี้โหแหล่งคุณยังรู้ ผมยังไม่รู้เลย คุณก็เดินผ่านมันไปเดินผ่านมันไป
<chuckles>
ไม่เคยคิดว่ามันเอามาทำเงินได้หลายร้อย หรืออาจจะเป็นพันเลยในบางชิ้นถูกปะ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่พอเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ไอ้ของที่ผมให้คุณเปิดอะเป็นสิ่งที่คุณถนัด ผมก็ไม่รู้นะ ตอนแรกอะจริงป่ะไอ้ตัวสุดท้ายอะ
อืมค่ะ
ใช่ไหม แต่พอคุณเปิดปุ๊บ
ค่ะ
คุณบอกผมเลยเฮ้ยไอเนี่ยอยู่ใกล้บ้านอยู่แถวเนี้ยจริงไหม
เออ จริงค่ะ จริง
เห็นไหม แล้วผมถามเหอะ แล้วลิงก์ผมเนี่ย ถ้าคุณไปไล่กดแม่งทุกหมวดมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอเดียบรรเจิดเลยค่ะ
<laughs>
<chuckles> ทีนี้มอง มองไปไหนก็เห็นแต่
ตอนตอนนี้นาทีนี้นะ
เห็นแต่เงินทั้งนั้นเลยอะ <chuckles>
นาทีนี้นะ พอยังไม่ต้องไปไหนนะ
อืม
คือคุณคิดนะบางคนน่ะอยากขาย
ค่ะ
ไปเดินไปซื้อไปซื้อเต็มกระบุงเลย
อืม
แต่แม่งไม่รู้ว่าขายได้จริงไม่จริง
ค่ะ
ลงทุนไปไม่รู้ไปกี่พันกี่หมื่นละ แต่หลักการผมคุณยังไม่ต้องไป
ใช่
กดลิงก์ผมก่อน
ค่ะ ค่ะ
เก็บข้อมูลก่อน เก็บ Data ไว้ในมือถือก็ได้เก็บรูป เก็บราคงราคา แล้วค่อยไปเดิน
ค่ะ
ไอ้นั้นก็คือบางทีมีซื้อบ้าง หรือบางทีดีลกับร้านค้าจับใส่มือเปล่าได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เออ อันนี้มาผสมกับ dropship ด้วยนะ ก็คือแปลว่าเราก็สามารถที่จะเอาของร้านค้าหรือบางชิ้นถ้ามันไม่แพงมากก็ลงทุนบ้าง แล้วก็บวกผสมกับ dropship ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ถ้ามันขายได้มันก็ยิ้มอ่ะ ใช่ไหมครับ
อืม
อ่ะ เพราะฉะนั้น part keyword ผมถามหน่อย ความคาดหวังกับสิ่งที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ กับ part นี้
คือหลังจากนี้เนี่ยหนูคง มอง อะไรเป็นของขายหมดเลยอะ <chuckles>
อืม เอาไหมตอนแรกคาดหวังเป็นไงกับ
อืม
part keyword คาดหวังเป็นยังไง
คือตอนแรกคิดว่าแบบ เฮ้ย แบบมัน มัน มันยากไหม มันจะช่วยอะไรเราได้บ้างไหม เราจะเห็นอะไรไหม
อืมอืม อืม
ก็ก็กังวลแหละ
อืม
แต่พอมาเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เออ โอเค เราได้ไอเดียเยอะขึ้นเลยค่ะ
อืม แล้วก็ทำง่ายไหม keyword กับผมเนี่ย
ง่ายค่ะ
ง่ายด้วยใช่ไหม อืม นี่ก็บอกเพื่อนๆนะฮะ
ใช่ๆ
ก็จริงๆตั้งแต่
ค่ะ
part แรกแล้วแหละ part แรกผมก็ไม่ได้สอนความเข้าใจไม่ได้ยากมากมายอะไรใช่ไหมในการไอ้วิเคราะห์ของหาของ แต่ว่าไอ้ part วันนี้มันก็ได้เครื่องมือไอ้ตัวหาของเพิ่มไปด้วย ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง keyword ด้วย ถูกป่ะ นะครับเดี๋ยวเราก็ยังเหลือ
อืม ค่ะ
เหลือลงขายกันครั้งที่สามนะครับ ถามนิดนึง
ค่ะ
พออยู่กันมาสักพักหนึ่งแล้ว ในกลุ่มฮะ ในกลุ่มที่ผมโม้นักโม้หนาเป็นยังไงบ้าง หลังๆมานิสัยโหดเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะพอเห็นแล้วอยากพอเห็นแล้วอยากรีบหาของเลยค่ะ
เป็นไง ได้ได้ย้อนได้ย้อนกลับไปดูคุณออยไหม
ย้อนไปไหมหนูไม่ได้ย้อนไปเยอะมาก
ไม่ได้ย้อนมาก คืออย่างนี้ผมเล่าสั้นๆเลย
ใช่ใช่
นาทีเดียว คุณออยเป็นคนที่ทำ
อ่า
eBay มาห้าปีที่แล้ว แต่แบบมันขายได้ชิ้นเดียวก็เลยเลิกทำ
อ่า
เสร็จแล้วผมเพิ่งมาเปิดกลุ่มนี้ประมาณตุลาปีที่แล้ว แล้วก็ได้คุณเจนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจที่เปิดกลุ่ม แล้วคุณเจก็ช่วยผมเปิด ไอ ดี สอง
ค่ะ
แล้วคุณออยก็ลองพลิกว่ะ เอาฉันจะลุยละ คุณออยก็ลงตั้งแต่เริ่มเริ่มเปิดกลุ่มวันละชิ้นวันละชิ้น เดี๋ยวคุณลองย้อนไปดูได้เลย คุณออยจะมาโพสเลยวันนี้ลงหนึ่งชิ้นค่ะ วันนี้ลงหนึ่งชิ้นค่ะ
อืมค่ะ
แต่ครั้งแรกๆก็แค่ลงครับ ไม่มีขายครับ แต่พอมาเริ่มประมาณพฤศจิธันวา
อืม
เริ่มแบบลงหนึ่งออกหนึ่งค่ะ ลงหนึ่งออกหนึ่งค่ะ
อืม
มกรากุมภา คุณออยมาโพสเองว่ากำไร สามพัน ค่ะ จากตุลาแล้วได้กำไรมกราสามพัน
อืมค่ะ
ผมว่าก็ไม่แย่นะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็จะเปิด store แล้ว เพราะเขาลงทุกวันจนของมันเริ่มเยอะ แต่ของมันเริ่มเยอะเดี๋ยวรายได้ก็จะตามมา เพียงแต่ว่าถ้าพูดตรงๆอ่ะเขาไม่ได้เก่งมาก ถ้าเกิดเป็นคุณเจลงระดับนี้นะ ผมว่าไม่ใช่กำไรแค่ สามพัน แล้วคุณเจใส่โหดนะ
อืมอืม
ใช่ไหมวันนี้มาโพสต์ขายได้สอง สองร้อยกว่าเหรียญนะ
อืม
ใช่ไหม แล้วก็อย่างคุณกวางเป็นไง
ใช่ใช่
คุณกวาง คุณกวางนี่ก็มาทุกวันนะ
ค่ะ
คุณอุสมัน ไอสายนั้นไม่รู้อะไรจบมาก็ทำ eBay เลย แต่ขายดีด้วย
อ่า
ก็ขายออก ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม คือคืนมีกลุ่มอย่างเงี้ยมันทำให้กำลังใจหรือไฟเราเป็นไง
ไฟลุก
<laughs> และยิ่งผมหาเนี่ย
<laughs>
ผมเตรียมเครื่องมือให้คุณอย่างเงี้ย keyword อย่างเงี้ย ยิ่งเป็นไงเนี่ย
อยากหาเลยค่ะอาจารย์
อ่ะ ผมถามหน่อยสุดท้ายก่อนจบสัมภาษณ์นี้ ที่ผมการันตีคืนเงินเนี่ย เรียนกับผมนะ ถ้าทำตามสัญญากับผมได้ผมสอนสักขนาดนี้แล้ว แล้วคุณขยันลงวันละชิ้นเป็นเวลาหกเดือน คุณว่ามันต้องขายออกไหม
อืม มันต้องได้บ้างแหละค่ะมันต้องได้อ่ะ
เออ ผมถึงการันตีไงว่าถ้าเรียนมาขนาดนี้สอนหาของขนาดนี้ keyword ขนาดนี้ แล้วคุณลงทุกวันเป็นเวลาหกเดือน แล้วจับเสือมือเปล่าก็ได้อะไม่ต้องซื้อก่อนก็ได้ แบบจับเสือมือเปล่าไม่ต้องลงทุนก็ได้ มันต้องออกบ้างทีวะ
ค่ะ
ยกเว้นไม่ทำอะไรเลย
อืม <chuckles>
เออจริงๆ
ค่ะ
ถูกป่ะ เห็นเพื่อนแล้วอ่ะ เห็นเพื่อนบางคนก็ก็แค่ลง
อืม
แต่บางคนไม่เก่งก็ยังช้า ผมว่าคุณออยจริงๆช้าด้วยนะ พูดตรงๆ ถ้าเป็นเทพๆอ่ะ คุณไอ้คุณเจก็เปิด
อืม
ไอ ดี สองมาพร้อมคุณออยจากนั้นมันเทพไง เห็นไหม ออกทีวันหนึ่งมีบางวันพีคลงออก สิบสอง ชิ้นยังมีเลย ออก เจ็ด ชิ้น ออก สอง ชิ้น หก ชิ้นอย่างเงี้ย ทำมาพร้อมกัน แต่นั่นคือเขาเทพไปแล้วไง
อืม
แต่นั่นแหละคนที่ไม่เป็น
อืม
แต่ไม่เป็นผมว่า สามเดือน กำไร สามพัน เดือนมกราก็ไม่น่าเกลียด
อืม
ไม่น่าเกลียด
อาจารย์คำว่า ไอ ดี สองนี่คือเหมือนแบบเป็นสาขาสองเหรอคะ
อารมณ์นั้นก็เปิด ไอ ดี สองอ่ะ ก็คือเขามี ไอดี หนึ่งแล้วไง แล้วก็สมัครใหม่ไง
อ๋อ
อีก user หนึ่งอ่ะ แต่ ไอ ดี หนึ่งนี้เขาขายได้หลักแสนแล้วนะ
อ่า โอ้ค่ะค่ะ
เออ ล่าคุณไปดูเดี๋ยวเขาเขาเพิ่งแคปแล้วมา สิบสอง เดือนล่าสุดเขาขายได้ หกหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ
ใช่หนูคูณเลยค่ะหนูคูณดูเลยค่ะ
<laughs> กำไรเขาขำๆผมพูดเลย
หนูคูณสามสิบเลยอ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณก่อนนะคูณ
อืม
หกหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเป็นบาทก่อนถูกไหม
อ่าอ่า
แล้วคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะบอกนะ เขาก้าวกระโดดนะ ตอนที่เรียนกับผมประมาณเดือนเจ็ด
อืม
ก่อนหน้านั้นเขาได้ยอดน้อยด้วย
ค่ะ อืม
เขามาก้าวกระโดดตอนครึ่งปีหลังนี่แหละ เพราะได้เรื่อง keyword นี่แหละ ไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้อะ เขาบอกเลยว่าพอได้
อืม
keyword วันแรกคุณไปดูมันจะมีคลิปที่ เดี๋ยวผมโพสต์ให้ก็ได้ คลิปสอนคุณเจ เขาพูดในคลิปเลยนะว่า พอพูดในคลิปเลยว่า ผมคืนทุนค่าเรียนแล้ว ผมงงเลย อะไรวะ กูยังสอนไม่จบเลย เขาพูดอย่างเงี้ย
คือคือสอน keyword แบบนี้เหรอคะแบบให้เห็น keyword
ไม่เออเออสอน keyword เพราะเขาก็เร็วอยู่แล้วไง ผมก็เลย เออ สอนพอสอนหาของ เอา เอาต่อ keyword เลยแล้วกัน เพราะเขาเร็วมากอ่ะ ก็ครั้งแรกก็ keyword เลย
อืมอืม
เขาพูดตอบมาเลย
ค่ะ
ผมคืนทุนค่าเรียนแล้ว ผมอึ้งเลยงงอะไรวะ
อืม
กูงง แต่นั่นคือเขาขายมาแล้วไง เสร็จแล้ว
อ่าอ่า
ผ่านไปเดือนนึงมาโชว์ครับ เดือนเดียวยอดขาย คือก่อนเรียนเนี่ยยอดขายประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ แต่พอหลังจากเรียนไปหนึ่งเดือนยอดขายหมื่นดอลลาร์
สี่พันอืม ค่ะ
อืม แล้วเนี่ยเพิ่งโชว์ไป หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ตีไปขำๆกำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คูณ
คุณ
อืมหยิบมาคูณเลย
อืม ได้เท่าไหร่ ปีหนึ่งปีที่ผ่านมา สิบสอง เดือน
หกหมื่นอะสมมติคิดหกหมื่นคูณสามสิบ
เดี๋ยวนะหกหมื่นเหรียญ
หนึ่งล้าน
หกหมื่นเหรียญ ต้องคูณ สามสิบ จริงๆ ช่วงนี้มัน สามสอง สามสาม ด้วยนะ ตีไป สามสอง ก็ได้ eBay มันให้ สามสาม
หนึ่งจุดเก้าสองล้าน
อืม กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คูณคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือเฉลี่ยทั้งปีนะ ถูกป่ะ
สามแปดสามแสนแปดหารสิบสองอะ
อืม
กำไรต่อเดือนประมาณสามหมื่นสองอะค่ะ
นี่ไอ ดี หนึ่งนะ
อืมค่ะ
ยังมี ไอ ดี สอง อีกนะ
<laughs>
<laughs> โอเคไหม อยู่เมืองไทยได้รายได้อย่างเงี้ย โอเคไหม ไม่ต้องเดินทางด้วยเดี๋ยวนี้ค่าน้ำมัน
โอเค
โอ้โห แบบ สีอ่ะ
เต็มถังเท่าไหร่ไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้
เออผมผมงงมากวันนี้ผมไปแวะปั๊มปตท แวะเซเว่น คนแม่ง พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นใช่ไหมเนี่ย ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
น้ำมันขึ้นเกือบทุกวันเลยค่ะเก้าห้าสามสามสิบห้าบาทละมั้งเนี่ย
เออ ผมรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า เพราะว่าผมเข้าปั๊มอ่ะ แล้วแบบ โห เขาต่อคิวอะไรกันวะ ผมปกติผมไม่ค่อยได้ ผมจะเติมตอนเช้าไง วันนี้ผมไป
ค่ะ
ไป ไป ไปแบงก์แล้วก็กลับมา เฮ้ย ทำไมคนเยอะจังวะ แน่นเลยอ่ะ อืม
อืม
อ่ะ ก็ขอบคุณนะฮะ คุณอีทที่ให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยว stop คลิปสัมภาษณ์นี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวให้การบ้าน แล้วก็ส่งการบ้านมาเราจะได้คุยกันเรื่องลงของนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ เออ ฝากหน่อย ทิ้งท้าย ฝากบอกคนที่ดูถึงจบตรงนี้ว่า
อืม
ทำไมต้องเนี่ยเรียนคลาสของคุณอีฟนี้ก็คือ eBay dropship ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโอ๊ตก็สอนพื้นฐาน eBay ด้วยถูกปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทำไมฮะ ทำไม เพราะว่ามันเหลือแค่ลงขายละ ทำไมคลาสเนี้ยถึงแนะนำ คือผมก็เชื่อว่าคุณอีฟก็เคยคิดเหมือนกันก่อนเรียน ขอบอกเหตุผลที่ตอนยังไม่เรียนด้วย แล้วก็เออทำไมฉัน ฉันตัดสินใจ แล้วก็พอเรียนไปแล้วเป็นยังไง สามอย่าง สามข้อ ก่อนเรียนคิดยังไง
อืม
ก่อนจะจ่ายตังค์
ก่อนจ่ายตังค์ก็คิดเยอะนะ เพราะว่าเราก็คาดหวังเนาะ
อืม
เรารู้สึกว่า อืม เราเรียนดีกว่า เพราะว่า เพราะว่าเห็นแบบ เห็นจากที่ คือ คือเราก็อยากมีแบบ อยาก อยากจะมีรายได้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็คิดว่าแบบ
อืม
อ่ะ ลองเรียนดูแล้วก็ตั้งใจค่ะ แล้วพอมาเรียนปุ๊บ
มันมันมีแบบตัวแบบระหว่างตัวต้องเรียนกับไม่อยากเรียนไขว้กันไหมตอนแรกอ่ะ ก่อนที่จะคุยว่า อ่ะ คุณจะ คุณจะจ่ายตังค์ละ
มีค่ะ มี
ยังไง ไอ้ตัวที่จะให้เรียนก็อาจที่พูดไปแล้ว
คิดแบบ
แล้วตัวที่แบบอย่าเรียนเลยอ่ะ ไอ้ตัวที่อย่าเรียนเลยอ่ะ มัน มันเถียงยังไง
ตัวที่อย่าเรียนเลยคิดว่า เฮ้ย มันจะทำได้จริงเหรอ มันจะยากไหม
อืมอืม
แล้ว แล้วมันจะเป็นยังไง แล้ว
อืม
เราจะทำยังไงต่อ เราจะทำได้ไหม มันก็ไม่มั่นใจอะค่ะ
สุด อ่าแต่สุดท้ายไอ้ ไอ้ตัวเรียนก็เรียนเรียนไปเถอะ
อืม เรียนไปเถอะเพราะว่า
เออ
อ่ะ ลองดูสักครั้งหนึ่ง
อ่า ลองดู ลองดูเสร็จเสร็จแล้วพอ
อ่ะ พอมาเรียนค่ะพอ
อ่า เรียนไปเป็นยังไงบ้าง
พอมาเรียนก็รู้สึกว่ามี มีแรงบันดาลใจมากขึ้นเนาะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรา เราเห็นภาพเลยอะ เราเห็น keyword เราเห็น
แรงบันดาแรงบันดาลใจนี่คือในกลุ่ม
ในกลุ่มด้วยแล้วก็จากที่ตอนอาจารย์สอนด้วย
ในกลุ่ม
ก็เห็นว่า
ครับ
เฮ้ย เราก็ขายได้นี่ เราเจอของที่เราก็รู้จักอะ แล้วเรา แต่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันสามารถขายออกใน eBay อืม เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เนี่ยแหละอยากทำแล้ว
ไอตัวล่าสุดนี้ก็อึ้งเลยใช่ไหม เดินผ่านใช่ไหม เป็นทางผ่านเลยใช่ไหมสมัยเด็กๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เรียนแล้วก็เดินผ่านกลับบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เด็กไม่เด็กตอนนี้ก็เจออยู่เนี่ย ตอนนี้หนูคอมคอม
อ๋อเหรอ ก็อยู่หน้าบ้านเลยดิ แถวแถวบ้านเลยดิ
ไม่ค่ะ คือหนูเป็นคนที่แบบไปซื้อของ
อืม
บ่อยมาก เดินเที่ยวบ่อยมาก
อืม
เดินแบบเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อน
โหอย่างงี้ได้เปรียบอย่างงี้ได้เปรียบ คนที่ทนซื้อของคือเหมือน
ใช่ใช่แล้วแบบมีดมีดอย่างเงี้ยก็รู้
คุณเห็นไปเรื่อยแต่คุณแค่ไม่รู้ว่า
มี <chuckles>
ไอ้นี่มันขาย eBay ได้กำไร
อืม ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ อย่างนี้ได้เปรียบ คนไปไหนมาไหนอ่ะ ชอบช้อปปิ้งอ่ะได้เปรียบ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนการจากช้อปปิ้งเป็นการเอาของไปขายฝรั่งแล้วนะ
อืม ค่ะ
<laughs> ถูกป่ะ ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ stop คลิปนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ